ครับผมโอ้ย จะเป็นเสียงมันแบบนี้เนี่ย ลอกเล็กสายก็เล็กทั้งสายหน้าทั้งสายใน โดนแล้วครับ Trolling ครับ Trolling ครับโอ้ย โอ้ย ลาพาร่ามาครับน้อง จัดไปหัวแดงครับ โอ้ย
โอ้ยไปนี่ไปนี่ไปนี่
อืม
ไว้ทำไม
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียง เนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นโลกสวย เราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เด็กๆควรรับชมพร้อมผู้ปกครอง
โดนแล้วครับ Trolling ครับ Trolling ครับโอ้ย โอ้ย ลาพาร่ามาครับน้อง
ลาพล่า
จัดไปหัวแดงครับ โอ้ยเลยเสามานิดเดียวเอง จัดไปจัดไปจัดไป มาแล้วครับ อืม อืม
ประเดิมเหยื่อเฮ้ย
ประเดิมเหยื่อเลยเว้ย เหยื่อใหม่โอ้ยนู่นครับโดนมาแต่ไกลเลยครับ น่าจะเป็นเสียดแน่เลยนะ น่าจะเป็นสละ
น่าจะน่าจะน่าจะผมว่าน่าจะสัก
สากเหรอ
ถ้าเสียน่าจะดุ
เออเอาแล้วเอาแล้วครับทุกคน วิ่งมาเยอะครับ
กระชากวิญญาณไหม
อืมสากสากสาก
กระชากวิญญาณ กระชากวิญญาณมา แล้วทำอะไรฮะ
โอ้ย
<laughs>
ประเดิมไปตึก
ประเดิมเบ็ดเตอร์ครับผม เอาแล้ว เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าพุ่งขึ้นเรือแล้วกันครับ อืม Trolling ครับ Trolling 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 สายหน้าสลิง แบนมาเลยครับ สากครับทุกคน
ไม่คุ้มเลย
เอาตรงไป
อะไร
พอต้องหัว
อะ
ตรงหัวนะหัวโอ้ อ๋อยกได้ใช่วันนี้
ยกเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ติดติดอันนี้ไม่ติดอันนี้ เฮ้
เย
ย
้
โอ้
อืมเอา ไตมิน ไตมิน Trolling ครับผม โอ้ครึ้มมาเชียววันนี้ จัดไปครับ
โดน
อย่างน้อยก็ประเดิมแล้วครับผมประเดิมเหยื่อด้วยครับ
เละแล้วครับเละแล้ว เละแล้วเละแล้ว
อืม สุดยอดจัดไปจัดไปจัดไป Trolling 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 ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Micro Jig ครับ เป็นสถานที่ที่ผมมาทุกครั้งไม่เคยได้ตัวเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ในการตกแบบนี้ด้วยนะฮะ เป็นการตกเหยื่อปลอมครับ โดยที่ เป็นเหยื่อปลอมขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากราวๆไม่เกิน ยี่สิบ กรัมครับ แล้วก็ ใส่ตาเบ็ดพ่วงไปด้วยนะครับ ตาเบ็ดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตาเบ็ดนาตุกนะครับ ของช่องวัฒนาพาตกปลาครับ ใครสนใจก็ไปติดต่อได้ นะ วันนี้มาเพื่อที่จะล่าอีกหนึ่งครั้งครับ ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ ยังไงก็ฝากลุ้นฝากเชียร์ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้มาเล่น Micro Jig ที่ หลังโหลนนะครับ หรือว่าเกาะโหลนนั่นเองนะฮะ มาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ครับ ยังไงก็ก่อนจะชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเดียว Supha พาไปด้วยครับ คุณเลยนะ ที่มองที่เสาอาจจะมี
ยี่สิบเมตรนะ แล้ว
โอ้ย
โอ้ยใจดีใจดีใจดี
อืม
พูดถึงมันทำไมเดี๋ยว
เสียดไหมสละไหม
ทางแข็งไม่ได้
น่าจะหนึ่งไหม
โอเคครับ อืม
หลังโหลดมีปลาสามสิบน่าจะมีเอ้า
อะไรนะ
กำลังโหลดมีปลานะน่าจะมี สวิงสวิง
โดนแล้วครับทุกคน หางแข็ง
อุ้ยใส่ไงใส่ไง
กันหนึ่งนะนะนะโดนแล้วครับทุกคนครับ พูดถึงอยู่เลย เย้
เอาพี่น็อตมีคนเปิดแล้ว
ถึงหลังโหลนสักทีเว้ย ว้าว
สบายใจแล้วมีคนเปิดแล้วพี่น็อต
เออมันก็เปิดแล้วเปิดแล้วก็จับยาว
ถึงหลังโหลนสักทีครับทุกคน ไม่เคยมาไม่เคยได้กับเขาเลย ว้าวยอดครับ
ๆพูดแล้วกินเลยเฮ้ย
นะพูดเสร็จกินเลยว่าไม่มีหางแข็งเข้ามาบ้างเหรอ ลูกปลาก็มีจัดไปครับ
ต้องเปิดพี่ก่อน
เบ็ดนาตุ๊กครับผม
พี่ก่อน
ว้าวเย้ กลับเลย <laughs> ถึงแล้ว
แล้ว
ถึงแล้วที
โอเคเลยไม่ดื้อแล้ววันนี้
เอ้ย ว่าจริง
สายสิบสายหน้าสิบสองปอนด์
สายหน้าสิบสองบอลสายใน
สายในศูนย์จุดแปด
พีศูนย์จุดแปด ครับผมโอ้ย จะเป็นเสียงมันแบบนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอย่างเดียวเลยว่ะ
จะต้องวิ่งเรืออีกไหม
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยหางแข็งแน่เลยวิ่งไปไกลเชียว มาแล้วครับ เราจัดแล้ว จัดกันแล้วจัดกันแล้ว พอน้ำเริ่มหักลงเริ่มมาครับปลา สุภาพมาจัดต่อเลย เรียกว่าตรงนี้มี ค้นหาอยู่นานครับตีพักใหญ่ จัดไปจัดไป คนสวิงครับสลับคนละที อืม อืมมันดื้อเหรอครับ
ดื้อ
มันดื้อมันดื้อ
รอกเล็กด้วย
<laughs> ลอกเล็กสายก็เล็กทั้งสายหน้าทั้งสายใน อืม ไม่ ไกลจัง นี่ทำไมมันไกลจังครับเนี่ย
เออเออ
อืม
เข็มบังไหมวะ
แต่วิ่งออกนอกนะน่าจะนี่แหละ
แข็งแข็งยังไหม
น่าจะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสวิงพร้อมแล้ว อื มาแล้ว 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 มาโอ้มา
เฮ้ยมันบัดเหมือนไม่ว่างเก่งเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเปียหรือเปล่า เปียหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าจ้ะ <laughs> ไม่เข้าแล้วทุกคน เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ป่าโอ้ยขาวมาแล้ว เหมือนแก้มบางเลยไม่ใช่ขังแข็งแล้ว
เออน่าจะแกมา
เปียน่าจะเปียแน่เลยครับ น่าจะเปีย
อุ้ยตกใจไหมครับพูดนั้น
<laughs> ระวังนะเดี๋ยวเข้าเสานะดีๆ เดี๋ยวเข้าเสา <laughs> มาแล้ว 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเปีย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  เปียครับทุกคน หางสยายหางสยายเฮ้ย โฉมเหรอแก้มแก้มบางแก้มบาง มาแล้วครับโอ้ยแก้มบางครับ ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่มากมาจะเอาจับมาลืมไป แม่งไม่ใช่ เออ
ถึงแล้วถึงเหมือนกัน
ถึงเหมือนกันครับผม
เฮ้ยลีลา
อืม เอาโชว์ผลงานหน่อยสิครับโอ้โห
ผมถึงที่เสานี่ยังวนไม่
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดครับทุกคนครับ นี่
อย่าเพิ่งกดเซลฟี่ก่อน
เซลฟี่ด้วยเซลฟี่ด้วยนี่ครับ สายหน้าสิบสายหน้าสิบสองปอนด์
สองบอล
นะสายรอก ศูนย์จุดแปด ครับ พี อี สุดยอดมากๆจัดไปโอ้ใจดีเราเซลฟี่ด้วยครับผม